You say daddy's home, oh, home for me. I know you've been waiting. Yeah, your daddy's home.
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Oom Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำแม่แบบที่ทุกคนเห็นต้นคลิปเนาะที่กำลังฮิตๆเนาะที่แบบเป็นรูปเราแล้วก็ใส่คำอะไรพวกนี้นะคะ มันก็ทำง่ายๆนะทุกคน ก็ถ้าแบบใครแบบไม่ชอบทำก็สามารถไปแบบค้นหาแม่แบบดูได้นะคะทุกคน ของอุ้มก็จะสร้างเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นช่อง CapCut ของอุ้มนะคะทุกคนก็สามารถไปใช้แม่แบบไปเลื่อนดูได้นะคะทุกคนก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็กดที่บวกตัวนี้นะทุกคน หรือว่าจะกดที่แก้ไขเนี่ยทุกคนก็จะเจอคำว่าโปรเจกต์ใหม่นะคะ ก็กดเข้าไป เรานะคะก็จะเลือกรูปมาก่อนเนาะ รูปที่เราจะแบบใช้ตลอดนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราจะเลือกเป็นอัตราส่วน เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ก็ขยายไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปเพิ่มเสียงกันก่อนนะ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะไปเพิ่มรูปภาพนะคะ แบบนี้ แล้วก็ขยาย คือทุกคนอยากแบบได้คำแบบไหนก็รูปแบบไหนก็เพิ่มมาได้เลยนะคะ แล้วเราต้องตัดเสียงเพลงก่อนแบบนึงนะ เราจะใช้เป็น สองจุดศูนย์ วินะคะทุกคนอันนี้ก็จะ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วเราก็มาที่ภาพซ้อนนะคะทุกคน ก็เลือกรูปภาพเนาะ ให้ตรงกับอันแรกนะคะทุกคน เราจะมากดลบ บี จี ออกนะคะทุกคน นี่ก็จะลบอัตโนมัติให้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมาใส่หน้าเราตรงนี้เลยแล้วเราก็จะมาเพิ่มอีกนะคะทุกคน จะใช้อันเดิมนะ เป็นคัดลอกนะคะ อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็จะไปเพิ่มเกม แบบนี้ เป็นหนึ่งวินะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ แป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องคัดลอกอันนี้ก่อน เพราะว่ามันจะได้ใช้เป็นรูปเดียวไปเลยนะคะ มันจะได้แบบไม่งงเนาะเราต้องลองเล่นก่อนนะทุกคน มันก็จะแบบทำยากนิดนึงนะคะ นี่ ลืมใส่รูปภาพเรา คัดลอก ก็จะมีประมาณสี่เหตุการณ์นะคะทุกคน ที่เพิ่มไปเนาะ เราก็จะแบบขยาย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแบบมาใส่ข้อความ แล้วก็เพิ่มข้อความ ก็จะหาแบบเป็นรูปคนนะคะ ไปอีโมจิอันนี้ปึ๊บ แล้วก็พิมพ์แบบนี้นะคะ อ่า เขา เขาดูบอล เขาดูบอลก่อนนะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวอุ้มจะถ้าเป็นแม่แบบอุ้ม อุ้มก็แบบให้แก้ไขได้แบบเออจะให้พิมพ์อะไรก็ได้ แต่ว่า รูปภาพ เดี๋ยวอุ้มอาจจะแบบไม่ได้ล็อกให้นะคะทุกคน ก็จะบอกว่า คุณก็จะตอบว่า โอเคค่ะ โอเคเลย อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็จะมาแบ่งฉาก อันนี้อะไรดี เขาเล่นเกมอยู่นะ เราก็จะลากยาวๆไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องเพิ่มหลายรอบ แล้วก็แบ่งฉาก เอาที่สบายใจเลย แบบแบบประชดแบบประชดเลยเนาะ เอ้ย อุ้มเขียนผิด ต้องเป็นอันนี้สิ บอกว่า เอาที่สบายใจเลย ประมาณนี้ แบ่งฉาก อันนี้เขาไปเตะบอลนะ ลองเล่นมาบน เดี๋ยวลองเล่นดู ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะ ถ้าแบบใครไม่ได้สร้างแม่แบบก็กดบันทึกได้เลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มก็จะโพสเทมเพลตนะ ก็จะพิมพ์ว่า เราก็จะพิมพ์ชื่อว่าเขาไป ตึ๊ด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  อธิบาย เขาไปเตะบอลนะ อะไรแบบนี้ เอาแบบงอนแฟนดีกว่าเนาะโอ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทุกคน คุณสามารถเลือกย้าย ต้องมาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็กดโพสเทมเพลตนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลองเช็คดูว่าแบบเออมันใช้ได้หรือเปล่านะ จังหวะนี้ก็ต้องรอบันทึกแม่แบบนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอุ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็อยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคน อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าอุ้มแบบเออพอทำได้อะไรเงี้ย ก็จะแบบจะมาสอนให้นะคะทุกคน แต่ถ้าอันไหนที่อุ้มไม่รู้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอุ้มก็ไม่ได้ศึกษาลึกอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคน อุ้มก็สอนอันที่แบบอุ้มทำได้นะคะทุกคน ก็อยากจะมาแชร์เอ่อเทคนิคนะคะทุกคน ให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ ได้รู้กันเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ